สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน แอนนางจะมาลงแนวทางวิ่งบนตัวเดียวไม่ปักหลักร้อยสิบหน่วยงวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2564 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่องนางพารวยเป็นกำลังใจให้แอดนางในการทำคลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะคะ มาเริ่มต้นกันเลยนะคะ รางวัลที่ 1 ออก 8 3 5 5 3 8 ล่างออก 73 เราจะใช้ทั้งหมดเนี้ยมาบวกกันนะคะ ดูทีละบรรทัดนะคะ8บวก3บวก5บวก5บวก3บวก8บวก7บวก3บวก2คงที่ผลลัพธ์ที่ได้วิ่ง4ตัวเดียวนะคะ ผลลัพธ์ที่ออกรางวัลที่1ออก4 2 2ล่าง19เข้า4หลักร้อย วิ่ง4บนได้ตังค์นะคะ ชอบที่ใครที่ชอบวิ่งวิ่งนะคะงวดต่อมาออก8 9 0 4 2 2ล่าง19เอามาบวกกันทั้งหมดค่ะ8บวก9บวก0บวก4บวก2บวก2บวก1บวก9บวก2คงที่ผลลัพธ์ที่ได้เท่า7นะคะได้7วิ่ง7บนได้7ผลลัพธ์ที่ออกรางวัลที่1ออก270เข้า7หลัก10วิ่งผ่านนะคะเข้า7จริงๆด้วยนะคะ เข้า7ทีนี้งวดประจำวันที่16เมษายน2564งวดที่จะถึงเนี้ยนะคะ รางวัลที่1ออก472 270ล่าง05เอามาบวกกันทั้งหมด4บวก7บวก2บวก2บวก7บวก0บวก0บวก5บวก2คงที่ได้วิ่ง9นะคะ ได้วิ่ง9ตัวเดียว9บนตัวเดียว หาอีกตัวจับนะคะหาอีก2ตัวจับหลักร้อยจะมาหลักร้อยหรือมาหลักสิบหรือมาหลักหน่วยก็ไม่รู้นะคะแต่ที่แน่ๆได้9หลักหน่วย ได้9บนนะคะ9บน9อะไรเนาะ9บนชุดเต็มแอดนางมี90ถึง99ตัวไหนจะมาเนาะสมาชิกวิ่งชอบวิ่งใครชอบวิ่ง9ดูไว้นะคะ ถ้าดูชุดเต็มบนของแอดนางมี9นะ90ถึง99มีตัวหนึ่งแหละที่ต้องออกในนั้นน่ะถ้า9วิ่งนะถ้าใครชอบวิ่ง9ก็เอา9นะคะวิ่ง9นะคะสูตรเข้ามา2งวดแล้วงวดนี้งวดที่16เมษายน2564ได้9นะคะ ทีนี้สูตร110หน่วยไม่ปักหลักของแอดนางกับสูตรหลัก10บนได้2ได้4ได้6ได้8ถ้าเอา2ใส่นะคะ29ก็ได้2992นะคะ4994 4994 96 69นะคะ 98 89เลขมีอยู่แค่นั้น นะคะถ้าจับประกบ 9 กับหลัก 10 บน 2 4 6 8นะคะ จะได้ 2992 9449 9669นะคะ 9889ใครชอบวิ่งก็วิ่งได้เลยค่ะได้ 9 นะคะ แม่นางก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่นางเป็นกำลังใจให้แม่นางนะคะ ช่องนางพารวยใครที่ยังไม่เข้ามา เพื่อนๆที่ยังไม่เข้ามา FC ใครที่ยังไม่เคยเข้ามาติดตามช่องนางพารวยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอบคุณค่ะ ก็กดแชร์กดไลค์ฝากบอกต่อๆกันไปดึงเพื่อนๆเข้ามาดูในช่องนางพารวยได้นะคะ จะ ได้แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล วิ่งงวดนี้ได้ 9 นะคะแม่นางก็ขอบคุณนะคะที่ติดตาม